นักเรียนครับเนาะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่บทต่อไปเลยเนาะบทในครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราเรียนไปในเรื่องของใน unit ที่ 17 บทที่ 17 นะลูกเป็นในเรื่องของ study habits อ่ะในบทต่อมาจะอยู่ที่บทที่ 18จะอยู่ในบทที่ 18 เนาะในหนังสือในเล่มสีส้มนะลูกเนาะในบทที่ 18 ในหนังสือเล่มสีส้มจะอยู่ในหน้าที่ 74 นะครับเนาะอ่ะอยู่ในหน้าที่ 74 เนาะในหน้าที่ 74 ในเรื่องนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับเป็นในเรื่องของ environment issues นะลูกเนาะอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเปิดให้ดู environment issues เป็นในเรื่องประเด็นของเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับเนาะอ่ะมาเนาะอันนี้อยู่ในบทที่ 18ใกล้จบแล้วแล้วก็หลังจากจบบทที่18 19 20 แล้วที่เหลือก็จะเป็นชีตหมดเลยเนาะหลังจบบทเล่ม 20 แล้วสีส้มก็จะเป็นชีตก็อาจจะไม่ได้มีแจกหรือว่าแจกเป็นออนไลน์แทนละกันอ่ะ unit ที่ 18 เป็นในเรื่องของ environment อ่ะในบทนี้นะครับคำว่า environment ตัวนี้แปลว่าสิ่งแวดล้อมถูกไหมลูกอ่ะแสดงว่าในการที่เราเรียนเนี่ยเนื้อเรื่องหาบทความเนี้ยมันต้องเกี่ยวกับเป็นสิ่งแวดล้อมเนาะถูกไหม In this unit you can learn about a way to help the environment a way ก็คือทางวิธีทางวิธีการหรือวิธีทางที่จะ to help ก็คือช่วยถูกไหมช่วยเหลือวิธีการหรือว่าวิธีทางที่จะช่วยเหลือสิ่งแวดล้อม วิธีการหรือวิธีการที่จะช่วยสิ่งแวดล้อมแล้วมันก็จะได้เรียนเป็นของในเรื่องของเป็น a new new นะลูก new ตัวนี้แปลว่าใหม่ถูกไหม new inventions invention invention แปลว่าอะไรครับ invention แปลว่าสิ่งประดิษฐ์ เราจะได้เรียนเกี่ยวกับเป็น new inventions ก็คือพวกสิ่งประดิษฐ์วิธีการในการช่วยเหลือต่างๆ สิ่งแวดล้อมต่างๆ เนาะ และเราก็จะได้เรียนเป็นในเรื่องของ phrases เป็นในเรื่องของ phrases with one and ones ได้เรียนเรื่องในเรื่องของ one กับ once ว่ามันเหมือนกันไหม มันต่างกันอย่างไรระหว่าง one กับ once เนี่ย อ่ะ ถ้าดูจากในรูปเนี่ย look at the pictures ดูจากในรูปเนี่ยนะ ดูจากในรูปแล้วนักเรียนคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับเป็นสิ่งแวดล้อมหรือว่าอะไรต่างๆนานาดูจากในรูปแล้วเป็นรูปแบบอยู่ในห้องน้ำเนาะ เป็นในชักโครกเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะเป็นแล้วมันเป็นสิ่งประดิษฐ์ถูกไหมมันก็น่าจะเดาได้เลยว่าเรื่องเนี้ยมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์อะไรที่มันอยู่ในห้องน้ำนั่นเองแล้วมันก็จะช่วยให้รักษาสิ่งแวดล้อมของเราเนาะ Pre-reading. Discuss the following issue with your partner and share with your class. อ่ะ What do you think a smart toilet look like? อ่ะคุณคิดยังไงว่า คุณมีความคิดเห็นอย่างไรว่าอันเนี้ยเขาเสนอคำว่า smart toilet เขาเสนอคำว่า smart toilet เขาบอกว่า toilet smart toilet เนี่ยนะtoilet อัจฉริยะ smart อันเนี้ยคุณคิดว่ามันจะต้องแบบเป็นอย่างไร มีหน้าตารูปแบบรูปร่างเป็นอย่างไรเหมือนในแบบปัจจุบันที่เราใช้ไหม หรือว่าเหมือนและแตกต่างเป็นอย่างไร How it works how it works ว่าวิธีการทำงานเนี่ยนะ มันเป็นอย่างไร มัน work ไหม มันโอเคไหม มันดีงามไหม เนาะ แล้วก็อะไรลูก how it helps save the environment มันจะช่วยอย่างไร มันจะช่วย save มันจะช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมได้อย่างไรเนาะ how it directly helps people แล้วมันก็จะช่วยเหลือคน direct direct แปลว่าตรง ถูกไหมลูก เออ direct ตัวนี้แปลว่าตรง มันจะช่วยคนโดยตรงได้อย่างไรเนาะ ทีเนี้ยเราก็ต้องมีฟัง listening track นะลูกเนาะอาจจะฟัง listening track ตรงนี้ก่อนแล้วนักเรียนลองฟัง บทนี้ไม่ยากนะลูกเนาะ Listening track มาลองดูเลย
Unit 18, Environment.
Track 19.
Smart toilets. We need to take care of the world, and one way to do this is to save water. All of us use a lot of water every day, and this is not good for the environment. To help cut down on using water, some people came up with a great idea. They invented the smart toilet. How can toilets be smart? Well, for one thing, they can use less water. The way they do this is by recycling water that usually wouldn't be used again. The way some smart toilets work is by collecting the water used when people shower. This water might have soap in it, but it is still pretty clean to use. It is clean enough to be used to flush the toilet. For people who have smart toilets, they are able to do something good for the environment and also save on their water bills. These are two good reasons to get a smart toilet.
อันนี้ฟังหนึ่งรอบแล้วเป็นยังไงเนาะอ่ะทีนี้เราเปิดมาหน้าถัดไป หน้าถัดไปอันนี้เดี๋ยวเราจะลองฟังอีกหนึ่งรอบนะลูกเนาะ While reading, read the following passage. อ่ะเดี๋ยวว่าจะเปิดเสียงให้ดูอีกรอบนึง ว่ามันเป็นอย่างไรในเรื่องของ Smart Toilet เนาะได้ฝึกฟังไปด้วยนะจ๊ะ
Unit 18, Environment.
Track 19.
Smart toilets. We need to take care of the world, and one way to do this is to save water. All of us use a lot of water every day, and this is not good for the environment. To help cut down on using water, some people came up with a great idea. They invented the smart toilet. How can toilets be smart? Well, for one thing, they can use less water. The way they do this is by recycling water that usually wouldn't be used again. The way some smart toilets work is by collecting the water used when people shower. This water might have soap in it, but it is still pretty clean to use. It is clean enough to be used to flush the toilet.
For people who have smart toilets, they are able to do something good for the environment and also save on their water bills. These are two good reasons to get a smart toilet.
อ่ะเนาะอันนี้ดูพร้อมกันไปแล้วเนี่ย ทีเนี้ยมันจะมีในส่วนของพวกที่มันแบบว่า เป็นคำศัพท์เน้นเนาะอย่าลืมเนาะในเรื่องของเป็น smart toilet ตรงนี้ ศัพท์เน้นจะเน้นคำว่า save, cut down, idea, invention, invent, recycling, collection, shower, pretty, soap, bills อ่ะลืมไปเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหนึ่งรอบเลยไม่ต้องดูแล้วจะมาตอบคำถามในหน้านี้กันเนาะ
Unit 18, Environment.
Track 19.
Smart toilets. We need to take care of the world, and one way to do this is to save water. All of us use a lot of water every day, and this is not good for the environment. To help cut down on using water, some people came up with a great idea. They invented the smart toilet. How can toilets be smart? Well, for one thing, they can use less water. The way they do this is by recycling water that usually wouldn't be used again. The way some smart toilets work is by collecting the water used when people shower. This water might have soap in it, but it is still pretty clean to use. It is clean enough to be used to flush the toilet. For people who have smart toilets, they are able to do something good for the environment and also save on their water bills. These are two good reasons to get a smart toilet.
อ่ะ มาดูเลยนะลูกมา นี่เขาบอกว่าทำไมลูก ให้เราหา main point ให้หา main point ของ this article ให้ A B C D เนี่ยมันมีอะไรที่มันเกี่ยวกับ main point อยู่ข้างในไหมอ่ะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า how to flush a toilet อ่ะ วิธีการที่จะแบบ flush ตัวนี้แปลว่ากดเหมือนแบบเรากดชักโครกอะไรเงี้ยเนาะ อ่ะเขาได้บอกไหมวิธีการกดอะไรเงี้ย ไม่มี ไม่ได้บอกเนาะ ต่อไปข้อ B a type of soap a type of soap มีไหม เขาได้บอกว่าเป็นประเภท เป็นชนิดของสบู่ไหม เขาไม่ได้บอกถูกไหมลูกเนาะ เขาบอกแค่ว่ามันมีสบู่เฉยๆปะเออ เขาไม่ได้บอกว่าเป็นประเภทว่ามีอะไรบ้าง สบู่ลักสบู่พรอะไรอย่างเงี้ย ข้อที่ 3 A toilet that recycles water อ่า toilet ตัวเนี้ยสามารถทำให้ recycle น้ำได้ อันนี้พูดถึงไหมอ่ะพูดอยู่เนาะ ก็ติ๊กถูกลงไป ต่อไปข้อ D saving money เขาบอกไหมว่า saving money saving money เขาอาจจะไม่ได้พูดถึงเนาะ เขาแค่บอกว่า save water ก็คือว่า save water save แบบประหยัดน้ำช่วยรักโลกอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่ได้บอกใช่ไหมว่ามันช่วยประหยัดเงินหรือว่าอะไรเนาะ มันช่วยแบบรักโลกก็จริง ประหยัดน้ำก็จริง แต่มันอาจจะแพงกว่าราคาปกติหลายเท่าตัวแบบเนี้ยเนาะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้เดี๋ยวจะต้องแบบเดี๋ยวจะพอไว้ที่จุดแค่ตรงนี้ก่อนเนาะเพราะว่าเนื้อเรื่องอันนี้มันสั้นแล้วมันง่ายกว่าในทุกๆบท แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยครั้งหน้ามาที่เราจะมาต่อเราจะมาต่อในเรื่องของ ครั้งหน้าเราจะมาต่ออันนี้ให้หมดเนาะจะมาต่อ reading comprehension ต่อ post reading แล้วก็เป็น vocab แล้วก็เป็น summarize ทั้งหมดเลยให้หมด แล้วก็จะมาแตกศัพท์ต่ออีกทีหนึ่งในครั้งหน้าชั่วโมงหน้าเนาะแต่ว่าวันเนี้ยเดี๋ยวจะให้งานสั่งงานสั่งการบ้านก่อนนะจ๊ะ การบ้านอันนี้ อันนี้เลยเนาะให้งานใน unit ที่ 18 เนาะเราจะให้ไปทำโปสเตอร์ขนาด A2 กลุ่มละ 5 คน สามารถเซฟไฟล์ส่งจะเป็นแบบว่า JPEG JPG เป็น PDF หรือเป็นไฟล์ AI ก็ได้เนาะขนาดกระดาษ A2 ความกว้างสามารถทำใน iPad นักเรียนสามารถทำใน iPad หรือใน PowerPoint ก็ได้เนาะแล้วก็ส่งมาให้ครูตรวจก่อนขนาดกระดาษเนี่ยจะได้ประมาณขนาดกระดาษประมาณ A2 ขนาดกระดาษประมาณ A2 ก็จะประมาณ 42 เซนคูณ 59.4 เซน หรือถ้าเป็นนิ้วก็เป็น 16.5 นิ้ว แล้วก็เป็น 23.4 นิ้ว ก็ตั้งค่าหน้ากระดาษให้มันเป็นนิ้วเป็นเซนเอาเนาะ เป็นไฟล์ JPEG ไฟล์ PDF ก็เป็นงานกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนาะ ก็ทำมาแล้วก็แจ้งชื่อไม่ต้องใส่ชื่อข้างในโปสเตอร์ เพราะว่าพื้นที่มันจะไม่พอเนาะแจ้งชื่อมาเฉยๆ แล้วก็ใส่รายละเอียดให้ครบ จะให้ส่งวันนี้นี่รายละเอียดตามนี้เลยเนาะ มันจะเป็นหัวข้อในเรื่องของ Environment issues นะลูกเนาะ ก็จะมี 5 หัวข้อดังนี้ก็ให้กลุ่มละ 5 คนแบ่งไปทำ แต่ว่ามันจะมีเรื่องเดียวเรื่องนี้มันง่ายที่สุดเนาะ มันก็จะมีแค่ 1 กลุ่มแต่ว่า 1 กลุ่มนั้นมันเรื่องที่ง่ายที่สุดเราจะให้แค่ประมาณ 4 คนที่เหลือเราจะเป็นกลุ่มละ 5 คนหมดเลยทั้งห้อง มีประมาณเท่าไหร่ 40 กว่าคน ถูกไหม ก็จะมีประเด็นในเรื่องนี้มีเกี่ยวกับเรื่อง trash pollutions, air pollutions, deforestation แล้วก็เป็น water pollutions แล้วก็เป็น climate change แล้วก็หรือว่าจะเป็น global warming เนาะ โดยประกอบหัวข้อก็จะมี cause effect แล้วก็เป็น solution อ๋อ solution เขียนผิด ต้องเป็นแบบนี้ เออ solution ก็เป็นสาเหตุแล้วก็ผลกระทบว่าสาเหตุที่มันเกิดเนี่ย มันเกิดจากอะไร ผลกระทบเนี่ย กระทบอะไร แล้วก็มีวิธีการแก้ไขอย่างไรบ้างเนาะ ให้ทำเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย ส่งวันที่ 27 กุมภาพันธ์แล้วภายในเที่ยงคืนนะลูกเนาะ ตัวอย่างก็จะเป็นแนวๆประมาณนี้เนาะ ก็ใส่ลงใส่รูปใส่อะไรมาที่มันเป็น environment day ตามหัวข้อของเราเลยเนาะ จะเป็นงี้ก็ได้ลองออกแบบดูเนาะ ให้ลองออกแบบเองคิดเอง อย่าไปลอกหรือไปทำอะไรตามคนอื่นเขามาเนาะ อย่างนี้ก็ได้เราก็คือพยายามใส่อะพยายามใส่หัวข้อที่เราได้เนี่ยใส่ไปข้างบนก็ได้เช่น water pollution ก็ใส่เป็นหัวข้อข้างบนแล้วก็รูปภาพที่เกี่ยวกับ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่เราจะหาจากหลาย ๆ อันมาแปะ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 ก็ได้เนาะพยายามหาเป็นไฟล์ PNG มาก็ได้เนาะหรือว่าจะหาเองหรือว่าจะวาดเองอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนี่ยใส่อย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะใส่สโลแกนใส่คำพูดมาก็ได้ endangers sea life, wildlife and อะไรเนี่ยที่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  beach ก็ว่าไปอย่างงี้ก็ได้เนาะหรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้เนาะนี่เป็นภาษาเกาหลีภาษาญี่ปุ่นรักโลกงี้ก็ได้นะเป็นเกี่ยวกับขยะในท้องทะเลเนาะเป็น ocean plastic pollution ก็ได้ stop air pollution ก็เป็นงี้ก็ได้เนาะเป็นควันเสียเป็นจากโรงงานจากสูบบุหรี่อะไรก็ว่าไป อันนี้ก็เป็น turn it off อันนี้เป็น school car park อันนี้เนาะเป็น air pollution ที่มาจากรถ เมื่อกี้เป็น air pollution จากโรงงานทำงี้ก็ได้ อย่างเงี้ยก็จะแบบโอเคอยู่เนาะ ก็ใส่เป็นหัวข้อเป็น air pollution แล้วก็เป็นเนื้อหาต่างๆ ข้างในใส่ตัวการ์ตูน เป็น avoid วิธีหลีกเลี่ยง เป็นอะไรต่างๆ นานา อันนี้ก็ได้ deforestation ก็ได้เนาะ poison trash ก็ได้เนาะ นี่ก็เหมือนกัน oil spill destroy river and stream and poison marine แบบนี้ก็ได้ exhaust fume เป็น contaminate our environment together we can fight แบบนี้ก็ได้ ก็คือให้ลองไปคิดลองไปดูให้เป็นตัวอย่างเฉยๆเนาะ ให้ลองไปคิดไปดูแล้วก็ลองออกแบบดูซิว่ามันสามารถทำแบบไหนได้บ้างเนาะ แบบนี้ก็ได้อะไรก็ได้ลองไป create เอา นี้ก็ได้แม้สวยดีย้อยๆร้อนๆ global warming 3R ถูกไหม reuse reduce recycle มีกี่ re อะไรก็ใส่ไปก็ได้เนาะ protect ocean life แบบนี้ก็ได้ environment issues ก็ได้นะลูกเนาะก็มีตามนี้เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาต่อกันในบทที่ 2 unit 2 ใน part ที่ 2 กันนะครับเนาะ